ว้าว ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย อยู่กับรถดำโอ้แล้วเนี่ยครับอะไรครับเนี่ยเอาครับรถดำออกตัวไปแล้วครับ โอ้มาเป็นแก๊งเลยนะครับ โอ้มีเหล่าสัตว์นะครับ โอ้ยคว่ำไปแล้วนะครับโอ้เอาใหม่ครับ เราจะมาจัดขึ้นให้ กับเราสัตว์ของเรา ไปเลยครับ ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปครับ ไปขึ้นแมงบนตรงนั้นเลยครับ อืมไปไปต่อเลยครับโอ้ อ่า โอเคครับมาเนี่ยเรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวมันเป็นอย่างไร ตัวแรกเลยนะครับ ซีบรา
Zebra.
ม้าลาย ตัวต่อไป อันนี้อะไรอ่ะกระรอก
Rabbit.
แรคคูนใช่ไหม อืมกระรอกเอาไม่มีฐาน ตัวต่อไป buffalo
Buffalo.
ควาย ตัวต่อไปสไปเดอร์แมน ว้าว ตัวต่อไป เมกากอซิลล่า
Godzilla.
ตัวต่อไป cow วัว
Cow.
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย